ในวาระโอกาส ดิถีขึ้นปีใหม่ ปีพุทธศักราช 2556 นี้ อยากจะน้อมนำ เอาพระธรรมคำสอน ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาเป็นธรรมบรรณาการ เป็นพร ให้แก่พุทธศาสนิกชนทุกท่าน ข้อที่หนึ่ง อยากจะให้ทุกท่านนั้นได้ ตรวจสอบตนเอง การตรวจสอบตนเองนั้นเราอาจจะทำได้ ปีละครั้ง เดือนละครั้ง หรือ สำหรับผู้ที่ฝึกฝนตนเองแท้ ก็วันละครั้ง โดยเรามีหลักการในการที่จะ นำเอามาตรวจสอบตนเองนั่นคือเรื่องของการภาวนา ภาวนาแปลว่าพัฒนา หรือว่าความเจริญ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าแต่ละปีแต่ละปีที่ผ่านไปนั้น ไม่เป็นปีที่ผ่านไปเปล่าๆ ไม่เป็นปีที่เสียประโยชน์ ของชีวิตของเราเอง ก็นำเอาภาวนานี่แหละ มาตรวจสอบตนเอง ภาวนาข้อที่หนึ่งคือกายภาวนา เราก็มาตรวจสอบกายของเรา มาตรวจสอบกายยังไง ก็คือมาตรวจสอบที่ว่าสุขภาพปีนี้เราดีหรือไม่ ในปีที่ผ่านมานั้นเราป่วยบ่อยไหม ถ้าเราป่วยบ่อยเกิดจากสาเหตุใด เมื่อเราทราบสาเหตุแล้ว เรามาฝึกฝนพัฒนาตนใหม่ ถ้าหากว่าเจ็บเป็นป่วยไข้ก็ต้องตรวจสุขภาพเยียวยา รักษาไปตาม ที่หมอท่านแนะนำ หรือถ้าให้ดีที่สุดนั่นก็คือหลักการทั่วไปก็คือ รับประทานอาหารให้มีประโยชน์ พักผ่อนให้เพียงพอ และก็ออกกำลังกาย สุดท้ายคือดื่มน้ำมากๆ หมอทุกตำรับทุกแผนจะบอกอย่างนี้ นั่นก็คือเรื่องกาย ทีนี้เรื่องกายของตนเองนี่แหละมาถึงเรื่องของสุขภาพ ผ่านไปแล้วนะ เราก็มาดูว่าที่ผ่านมานั้น สุขภาพร่างกายเราก็ดีนี่นะเมื่อสุขภาพร่างกายดีแล้วมีไว้ทำอะไร นี่ก็ไปข้อที่สอง ข้อที่สองนั่นก็คือเรื่องของการ ภาวนาเรื่องศีละ ศีละตัวนี้แหละคือความปกติ คน ทั้งหลาย โดยมากจะบอกว่าศีลนี่เป็นเรื่องรักษายาก แต่ทีนี้อยากจะเชิญชวนท่านว่าไม่ต้องรักษา แต่ว่ามาตรวจสอบว่าในแต่ละปีแต่ละปีที่ผ่านมานั้น หรือว่าแต่ละเดือนแต่ละวัน เราเป็นผู้มีความปกติหรือไม่นะฮะ ปกติในด้านศีลนี่ก็คือศีล5ข้อนั่นแหละนะก็เอามาตรวจสอบตนเอง นะตรวจสอบว่า เราทำบาปฆ่าสัตว์ นะหรือว่าลักขโมยไหมหรือว่าอาจจะไปแอบ ผิดลูกผิดเมียใครไหมหรือว่าอาจจะพูดไร้สาระมากไปไหมหรือพูดคำพูดที่ชวนทะเลาะ คำพูดที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนเราทำหรือเปล่า แล้วก็ในเรื่องของสุรายาเมาเรา ทำมากหรือเปล่านะฮะถ้าหากว่าเราตรวจสอบตัวเองอย่างนี้ทุกวันทุกวัน หรือว่าตรวจสอบตัวเองอย่างนี้ทุกเดือน ทุกเดือนนี้ก็จะดีมากนะ แต่ถ้าปีหนึ่งอาจจะมากไปแต่ไม่เป็นไรก็เอามาสรุปรายปีก็ได้ว่า ปีหนึ่งนี้เรามีศีละ มากน้อยขนาดไหน เมื่อเราตรวจสอบตนเองเช่นนี้อัตโนมัติของชีวิตนั่นก็คือเมื่อรู้ว่าตนเองนั้นมีข้อบกพร่อง ก็จะพยายามทำให้มันดีขึ้นนะปรับปรุงตนเองให้มันดีขึ้นให้มาตรวจสอบตนเองนะข้อที่2ข้อที่3ได้แก่จิตนะจิตใจ ในปีที่ผ่านมาหรือในปีที่ผ่านมาหลายปีเนี่ยในเดือนที่ผ่านมาในวันที่ผ่านมาจิตใจเราเป็นอย่างไรบ้าง นะเราเสียใจกับเรื่องใดมากที่สุด เรามีความคลั่งไคล้ลุ่มหลงกับสิ่งใดมากที่สุด เรามักจะนอนไม่หลับกับสิ่งใดมากที่สุด นั่นคือความปกติหรือว่าความผิดปกติในด้านจิตใจ เมื่อเรามาตรวจสอบว่าโอ้จิตใจของเราเนี่ยปีที่ผ่านมานั้น มันมีแต่ข้อบกพร่องเยอะเลยมากไปด้วยความสับสนมากไปด้วยความฟุ้งซ่าน มากไปด้วยความเครียดมากไปด้วยความโกรธความ อาฆาตพยาบาทหรือ ความ ต้องการอย่างไม่มีที่สิ้นสุดอย่างนี้จะเรียกว่าใจปกติสุขไม่ได้ นะต้องให้คะแนนตัวเอง ก็เอา10มาตั้งนะแล้วก็ให้ตัวเองว่าให้ได้เท่าไหร่ปีที่ผ่านมา ถ้าหากว่าปีนี้ได้น้อยนะได้น้อยกว่า5ได้น้อยกว่า5คือไม่ผ่านครึ่ง เราก็มาดูสาเหตุว่าเกิดจากอะไรแล้วก็ค่อยๆแก้ไขจากสาเหตุนั้น สิ่งดีที่สุดที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำนั่นก็คือเรื่องความสงบพยายามทำสมาธิบ้าง พยายามแผ่เมตตาให้มากนะและพยายามเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นี่แหละจะโยงใยไปสู่ความเมตตา และความเมตตานั่นเองจะทำให้จิตใจนั้นสงบและดีงามขึ้นเป็นจิตใจที่มีคุณภาพมากขึ้นอันนี้ข้อที่3และสุดท้าย ข้อที่4นั้นก็เรามาตรวจสอบดูว่า เรื่องทิฏฐิความเห็น เรื่องทัศนคตินะตลอดจนถึงเรื่องของความคิดนะว่าเราคิดบวกคิดลบแต่ประการใดถ้าทิฏฐิของเรานั้นมุ่งไปสู่มิจฉาคือความผิดไปเรื่อยๆเห็นว่าการทำดีไม่ได้ดีเห็นการทำบุญไม่ได้บุญเห็น การที่เรานั้นได้ช่วยเหลือผู้มีพระคุณเช่นคุณพ่อคุณแม่นั้นไม่มีประโยชน์อะไร เราก็ต้องมาแก้เสียใหม่ หรือว่ามีทัศนคติในด้านการเมืองว่าฝ่ายนั้นผิดฝ่ายนี้ถูก แล้วตลอดจนถึงเอาตนเองเข้าพัวพันมากเข้า จนกระทั่งว่ามีความฝักใฝ่มีทัศนะในทางที่จะทำร้ายทำลายผู้อื่นมากขึ้น อันนี้ก็ต้องมาตรวจสอบตนเอง และเหนือสิ่งอื่นใดนั่นก็คือเรื่องปัญญาหรือว่าเรื่องความรู้ความเข้าใจเนี่ยเราเข้าใจในชีวิตของตนเองชัดมากน้อยขนาดไหน ถ้าหากว่าในปีที่ผ่านมาเรายังไม่เข้าใจตัวเองเลย ไม่รู้ว่าตัวเองเกิดมาเพื่ออะไร ไม่รู้ว่าชีวิตของเราเนี่ยจะเป็นไปอย่างไร และไม่รู้ว่าจุดหมายของชีวิตเนี่ยเราจะอยู่เพื่ออะไร ถ้าไม่รู้จนถึงขนาดว่าให้คะแนนเกิน5ไม่ได้นะ อันนี้ก็ต้องมาตรวจสอบตนเอง ก็คือเมื่อตรวจสอบแล้วก็มาปรับปรุงพัฒนาตนให้มากนะ เมื่อไม่รู้ไม่เข้าใจก็ให้หมั่นไต่ถาม เมื่อไต่ถามแล้วเอามาพินิจพิจารณา เมื่อพินิจพิจารณาแล้วได้ความรู้ความเข้าใจชัดอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็เอามาเป็นความรู้เพื่อที่จะสอนจิตใจปรับปรุงแก้ไขตนเองต่อไป และที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือการเจริญกรรมฐานจะทำให้เข้าใจตนเองได้มากที่สุด เพราะฉะนั้นหลักธรรม ข้อที่1นี้ก็คืออยากจะให้ท่านทั้งหลายได้มาตรวจสอบตนเองและก็พัฒนาตน ส่วนข้อที่2ที่จะฝากเป็นข้อสุดท้ายนั้นก็คือ เรื่องของ ปี ใหม่นี้อยากจะให้ทุกท่านได้ฝึกตนให้มากนะ ฝึกตนให้มาก ฝึกตนยังไง ก็ฝึกตนให้มีความอดทน ฝึกตนให้มีความเข้มแข็ง ฝึกตนให้มีความเพียร หรือฝึกตนตามภาวนานั้นก็ได้นะ ชวนให้มาฝึกตนกัน ฝึกกายให้มีความแข็งแรง ฝึกความสัมพันธ์กับผู้อื่น อย่าให้เบียดเบียนผู้อื่นมากนัก ฝึกจิตฝึกใจตนเองให้พบกับความสุขความสงบมากที่สุด และฝึกปัญญาตนเองให้มีความเฉลียวฉลาด รู้เท่าทันในเรื่องของธรรมชาติและความเป็นจริงของชีวิต อันนี้ฝาก2อย่างให้แก่ท่านพุทธบริษัททุกท่าน ดังนั้นสุดท้ายนี้อาตมาอยากจะขออ้างอิงเอาคุณพระศรีพระรัตนตรัย ก็คือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาปกป้องคุ้มครองทุกท่าน ให้พบกับความสุขความเจริญเจริญในธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดปีและตลอดไปเจริญพร